การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีนกแก้วตัวหนึ่ง อาศัยอยู่บริเวณป่าที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารมากมาย มันบินวนไปวนมาแถวนั้นเป็นประจำ มีพวกสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่มากมายอาศัยอยู่ร่วมกัน ไม่นานก็มีพายุพัดเอาเศษไม้เศษหญ้ามากองไว้มากมาย เจ้ากระรอกได้เก็บเศษไม้ไว้ที่โพรงของมันเพื่อไว้เป็นที่พักอาศัยยามฝนตกหนัก ไม่ทันข้ามวันฝนก็ได้ตกลงมาอย่างหนัก พวกสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ต่างพากันหาที่หลบฝน เจ้านกแก้วตัวดีก็รีบบินเข้าไปหลบที่โพรงของกระรอกทันที ไม่นานกระรอกก็มาถึงโพรงของมัน และมันได้ชักชวนสัตว์อื่นๆให้เข้ามาหลบฝนได้ เพราะโพรงกระรอกมันเป็นโพรงที่ใหญ่ สามารถอาศัยได้หลายตัว ไม่ทันสิ้นเสียง เจ้านกแก้วก็ร้องขึ้นว่าพวกเจ้าบังอาจมากนะที่เข้ามาในโพรงบ้านของข้า ข้าไม่ยอมให้พวกเจ้ามาอาศัยอยู่ด้วยหรอก เพราะข้าไม่ชอบอยู่ร่วมกับคนอื่นมากๆ ข้าจะไม่ยอมแบ่งอาหารให้พวกเจ้าด้วย ถ้าฝนหยุดตก แล้วพวกเจ้ารีบออกไปให้พ้นนะ กระรอกเอ่ยขึ้นทันที โพรงนี้เป็นบ้านของข้า ข้าอุตส่าห์หาเศษไม้เศษหญ้ามาเก็บไว้เพื่อรับลมหนาว เจ้านกแก้วตัวดีเจ้ายังมาพูดดีอีกว่าเป็นบ้านเจ้าพวกท่านทั้งหลาย อย่าไปใส่ใจกับนกแก้วตัวนี้เลย รีบเข้ามาหลบฝนก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะไม่สบายได้นะ อาหารที่ข้าหามาได้ก็มีอยู่ ข้าจะแบ่งให้พวกท่าน อาจจะไม่มากพอสำหรับพวกท่านแต่ก็พออุ่นท้องแก้หิวได้ไปวันหนึ่งนะ นกแก้วไม่ยอมออกจากโพรงกระรอกแถมยังพูดจาไม่เพราะอีก กระรอกทนต่อพฤติกรรมของนกแก้วไม่ไหว เจ้านกแก้วเจ้านี้บังอาจมากนะ เจ้ารู้หรือไม่ว่าที่ว่าที่เจ้าอาศัยอยู่เป็นบ้านของข้า ถ้าข้าไล่เจ้าออกบ้างจะเป็นอย่างไร นกแก้วทำเป็นไม่สนใจ ดังนั้นเจ้านกแก้วจึงเอ่ยขึ้นว่าถึงข้าจะไม่ได้เป็นคนหาอาหารมาเก็บไว้ และไม่ได้หาเศษไม้เศษหญ้ามากองไว้ ข้าก็จะไม่ยอมให้พวกเจ้าเข้ามาอาศัยอยู่ที่นี่เด็ดขาดเพราะข้าเป็นคนเข้าแรกที่บินเข้ามา ก่อนทุกอย่างที่อยู่ที่นี่ก็ต้องตกเป็นของข้าทุกอย่าง ถึงอาหารที่เจ้าเก็บมาข้าจะกินไม่ได้ ข้าก็จะไม่ยอมให้พวกเจ้าได้กินเช่นกัน พวกสัตว์ต่างพากันเดินออกจากโพรงทันที เพราะขืนอยู่ต่อก็คงไม่มีอะไรดีขึ้น พวกสัตว์รู้สึกไม่พอใจ เจ้านกแก้วที่พูดจาไม่รู้จักคิดว่าสิ่งใดควร และสิ่งใดไม่ควร ทั้งทั้งที่รู้ดีว่าตัวเองไปยึดครองที่ของผู้อื่น นิทานอีสปเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าเป็นคนเห็นแก่ได้ โดยที่ตัวเองไม่ได้ลงแรงสร้าง หรือสะสมไว้ เพียงเพื่อต้องการเอาชนะผู้อื่น และสิ่งที่แย่งชิงมากลับไม่ได้ใช้ประโยชน์แต่อย่างใด ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง เอ็ม นารีด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ